แบงคอกยูไนเต็ดในยุคแรกๆก็เป็นพี่สมชายทับเพิ่ม
เปลี่ยนเยอะนะน้ำหมงน้ำเหม่งก็มาทำ
ใช่น้ำเหม่งก็มาทำนะครับ
โค้ชวังอย่างเงี้ย
โค้ชวังก็มาทำแล้วก็ตกชั้น
ครับ
มีช่วงที่ตกชั้นไปในยุคที่เราเห็นกันชัดๆกับการลงทุนหนักๆก็คงจะเป็นยุคของมาโน่โพกิ้ง
เขาเรียกว่าสไตล์ของแบงคอกในยุคนั้นนะนักเตะลูกครึ่งเยอะมันเป็นทีมโค้ชก็ฝรั่ง นักบอลก็เหมือนว่าลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มดีขึ้นแต่ว่ายืนระยะไม่ได้
เราเห็นตัวผู้เล่นระดับท็อปต่างๆทั้งต่างชาติทั้งไทยเนี่ยพาเลทเข้ามาอยู่กับทีมการลงทุนการพยายามปรับ branding เปลี่ยนโฉมต่างๆแต่สิ่งที่พวกเขายังขาดอยู่ตลอดคือ trophy ไม่ประสบความสำเร็จ ใดๆเลย แต่กว่าจะได้ถ้วยนี้ก็
อืม
ลากเลือดเหมือนกันสำหรับ BG
ครับ
กับการเปลี่ยนแปลงกุนซือมากมายเอางี้ในแง่ของการได้ถ้วยลีกคัพ1ใบ กับการลงทุนในปีนี้ถือว่าน่าพอใจไหมครับ
หนึ่งถ้วยกับอันดับ4ของลีกเนี่ยนะ มันก็อาจจะไม่น่าพอใจซะทีเดียวมันควรดีกว่านั้นในแง่การลงทุนถูกไหมแต่
ครับ ครับ ครับ
BG ก็จะเป็นทีมคล้ายๆแบงคอกเหมือนกันอย่างที่ผมบอกก็คือว่ามีเงินแต่ตัวผู้เล่นต่างชาติไม่เคยปังไม่เคยปัง
มาพร้อมกับพายุ
ร้อนแรงเหมือนกับฟุตบอลไทยในนาทีนี้
สุดยอด
ใช่ไหม
ครับผม
แต่สัปดาห์นี้เราจะคุยกันเรื่องเบาๆละ
ก็มาแสดงความยินดีกับ2 ทีมที่ได้
ครับ
trophy หน่อยพี่เบิ้ลครับก็เป็น2ทีมที่พี่เบิ้ลมีความผูกพันทั้ง2ทีม
เหรอ
ก็มีความผูกพันหมดทุกทีมแหละ
ใช่
เพราะว่า
รักทุกทีม
พอการลงทุนของทุกทีมเนี่ยเราก็รู้ว่าทุกทีมมีความหวังมีเป้าหมายนะครับแล้วเราเห็นว่าพอเขาได้ประสบความสำเร็จก็
ครับ
อยากให้คนที่ลงทุนเขาหายเหนื่อย
อืม
นะฮะก็เดี๋ยววันนี้คุยกันถึงเรื่อง แชมป์ฟุตบอลถ้วย2 รายการซึ่งก็เป็น2
ครับ
trophy สุดท้าย
อืม
นะครับของฟุตบอลไทยก็ทั้ง FA Cup และก็ League Cup นะฮะทั้งของ True Bangkok United แล้วก็ BG นะครับวันนี้อาจจะไม่ต้องมาคุยกันหน่อยเพราะว่า2ทีมนี้ก็มีการต่อสู้ดิ้นรนมาโดยตลอดใน
ครับ อืม
แง่มุมต่างๆนะฮะแม้ว่าจะเป็นทีมที่ลงทุนเยอะก็ตาม
ครับ
นะฮะ CAMP BALLTHAI ก็เจอกันแบบนี้เป็นประจำนะฮะหนักบ้างเบาบ้างจะมาหนักตลอดก็เดี๋ยวก็จะไม่ได้อยู่จัดรายการกันนะผมว่า
เอาเนื้อมาคุย
แต่พี่เบิ้ลไป แรงทุกเทปอย่างเงี้ย
เหรอ
ผมต้องเหลือจัดคนเดียวก็ไม่ได้อีก
พี่เบิ้ลคนเดียวเลยเหรอ ไปไหนมันก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันนะ
ผมก็มาช่วยพี่แหละ
แหม
ฝากด้วยนะครับผู้สนับสนุนใจดีก็ยังยินดีเสมอครับกับ CAMP BALLTHAI รวมไปถึงบับเบิลเวย์นี่ก็โอ้โหไปเรื่อยนะไปกันใหญ่นะ
ครับผม เอาอยากไปไหนก็ไปไง
ไปกันใหญ่นะผมบอกเลย
ไปเลี้ยงควายยังไปมาแล้ว
ไปมาหมดแล้วขึ้น้ห้องขึ้นห้างอะไรกันไปมีหมด
โอ ไปหมดแหละ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยกับ
ครับ
part ฟุตบอลไทยใน The Stadium นะครับ
ครับ
ฟุตบอลนอกก็มีพี่ป๋องพี่แจ็คเล็กพี่วาวพี่เก่งมนชัยที่นำทัพอยู่
อืม ครับ
นะแล้วก็เดี๋ยวอีเวนต์อะไรก็เดี๋ยวดูกันอีกทีเนาะ
อืม
นะฮะวันนี้ก็มากันที่ OGG เหมือนเดิมพี่เบิ้ลครับ
ตอนนี้เรามาในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับก็จะเห็นใบไม้ร่วงอะไรมาเป็น feel บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง
ฝนมันจะตก
เอาแล้วรู้ไหมร่วงไงก็ได้ feel camping ไง
ลมมันพัดฝนมันจะตก
เออ
เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะ
<laughs> ครับ
สำหรับพี่หลังเองพี่หลังก็โอ้โหใจดีมาก
ผมบอกเลยร้านเขามีเสน่ห์เยอะมาก
ใช่
จริงๆเดี๋ยวรอเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างนะร้านกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยว
ถูกต้อง โอ้โห ผมกลัวจะไม่มีที่ให้เราถ่ายเลย
มีสิมีหลายมุมเลยเดี๋ยวเราเลือกได้เลย
เพราะฉะนั้นมานะครับแถวอยู่แถวโชคชัย4 นะครับก็ฝากไว้ด้วยกับ
ครับ
OGG นะครับ
อืม
มาวันนี้พี่เบิ้ลครับพูดถึงแชมป์ บอลถ้วย2ทีม
ครับ
True Bangkok กับความสำเร็จกับช้าง FA Cup ที่
อืม
เป็น trophy major ถ้วยแรกในนามของ True Bangkok United เลย เอา True Bangkok United ก่อน
ครับ
โอ้โห
นับถ้วยก่อนเปิดฤดูกาลไหมอันนั้นไม่ถือว่าเป็นเมเจอร์
ก็อาจจะเป็น
ไทยแลนด์แชมเปี้ยนครับ
เป็นไดกินเนาะเป็นแชมป์ชนแชมป์
อืม ครับ
ซึ่งมาจากถ้วยกอมาก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่ถ้วยหลักที่เป็นพวกแชมป์ลีกแชมป์บอลถ้วยที่มันมีโควต้าอะไรต่างๆนะแต่ว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับพวกเขาเนาะเพราะว่าเขาก็มองว่าเป็นปีที่เขาก็ได้2
อืม ครับ อืม
trophy เลย
ครับ
แต่จริงๆถ้าย้อนจริงๆเนี่ย True Bangkok United มาโอ้โหก็ลากเหง้ามาตั้งแต่มหาวิทยาลัยกรุงเทพซึ่งตอนนั้นก็คือทีมมหาลัยนั่นแหละถ้าพูดตรงๆมาเป็น
ครับ
Bangkok United ก่อนผมจำได้คือปี 2009ก็คือ
ครับ ครับ
กรุงเทพมหานครเนี่ยมาบริหารถูกไหมพี่เบิ้ลแล้วก็จะเห็น
อืม
ทีมที่ปรับเปลี่ยนจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็นเหมือนเป็นทีมกรุงเทพมหานคร
อืม
นะครับซึ่งจริงๆก็กลายเป็นทีมที่ ไม่ใช่ทีมใหญ่เนาะ ตอนนั้นน่ะพี่เบิ้ล
ระดับหนึ่ง
ทีมระดับกลางๆเนาะ
ใช่แต่ว่าไม่ได้ทีมคือมันเป็นช่วงของเมืองทองอะไรเข้ามาพอดีไง
2009 ก็
การไฟฟ้าพวกตอนนั้นชลบุรีก็ยังอยู่ข้างบนอยู่อะไรเงี้ยอืม
ใช่แล้วก็เป็นการยกเซตจากม.กรุงเทพนั่นแหละใช่ไหมเพราะว่าอย่างกรุงเทพมหานครแบงคอกยูไนเต็ดในยุคแรกๆก็เป็นพี่
ครับ
สมชายซับเพิ่ม
โอ้โห
ด้วยโหเป็นพี่สมชายนะช่วงแรกถูกไหมพี่เบิ้ล
ใช่ เปลี่ยนเยอะนะน้ำหมงน้ำเหม่งก็มาทำ
ใช่น้ำเหม่งก็มาทำนะครับ
โค้ชวังอย่างเงี้ย
โค้ชวังก็มาทำ แล้วก็ตกชั้น
ครับ
มีช่วงที่ตกชั้นไป แล้วก็มีการกลับขึ้นมาในยุคของ พี่เตี้ยไหม สะสมพลประเสริฐ
ใช่ ใช่
ซึ่ง การปักหลักของแบงคอกยูไนเต็ดตอนนั้นคือ สนามไทยญี่ปุ่นดินแดง
ครับ
นะครับก็เป็นจุดเริ่มต้น จนมีการเทคโอเวอร์เข้ามาของ True
อืม
ใช่ไหมครับในยุคของคุณขจรนี่แหละที่เข้ามานะครับจริงๆคุณขจรเข้ามาก็ยังอยู่ที่ไทยญี่ปุ่นอยู่นะช่วงแรกๆนะพี่เพื่อนก็มีการเข้ามาเนี่ยช่วงนั้นแหละช่วงที่มี
ครับ อืม อืม
พี่เตี้ยอยู่มีพี่วังมา
ใช่
จนมันเริ่มมาเป็นโค้ชฝรั่งแหละ
ครับ
แล้วก็ในยุคที่เราเห็นกันชัดๆกับการลงทุนหนักๆก็คงจะเป็นยุคของมาโน่โพกิ้ง
อืม
ซึ่งก็ ขยับเรื่องของการลงเล่นมาเป็นที่ธรรมศาสตร์รังสิต
ครับ
แล้วก็เราเห็นตัวผู้เล่นระดับท็อปต่างๆทั้งต่างชาติทั้งไทยเนี่ย พาเลทเข้ามาอยู่กับทีมการลงทุน
อืม
การพยายามปรับ branding เปลี่ยนโฉมต่างๆแต่สิ่งที่พวกเขายังขาดอยู่ตลอดคือ
อืม
trophy
ครับ
ไม่ประสบความสำเร็จ ใดๆเลย
อืม
ในมุมพี่เบิ้ลในยุคนั้นเกิดอะไรขึ้นกับ True Bangkok ซึ่งก็ถือว่าเอาล่ะก็คือมาขึ้นมาเป็นทีมใหญ่เต็มที่แล้วแหละ
ก็ทีมอื่นก็ดีด้วยตอนนั้นอ่ะมันในช่วง <coughs> ช่วงต้นๆการแข่งขันมันค่อนข้างแรง
ครับ
นะครับแต่ว่าพอมาเริ่มลงตัวด้วยความเป็นเขาเรียกว่าสไตล์ของแบงคอกในยุคนั้นนะนักเตะลูกครึ่งเยอะ
อืม
มันเป็นการเข้ามาของพวกนักเตะลูกครึ่งแอนโทนีอภัยพิทักษ์วงศ์อะไรพวกเนี้ยนะครับมันหลายๆคนมันเหมือนกับว่ามัน
ใช่ ครับ
เป็นทีมโค้ชก็ฝรั่ง
อืม
นักบอลก็เหมือนว่าลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มดีขึ้นแต่ว่ายืนระยะไม่ได้
อืม อืม
อาจจะดีบางทีดี11เกมแต่ที่เหลือมันก็หลุดไปเฉยๆอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยหามาตรฐานไม่เจอก็เลยหาถ้วยไม่ได้
ครับ คือจริงๆในแง่ของการทำทีมต้องยอมรับว่า มีคนพูดถึง True Bangkok United ในมุมที่ว่าเป็นทีมที่แทบจะเพียบพร้อมทุกอย่าง
ครับ
เงินก็มี
อืม
การบริหารจัดการก็ดีใช่ไหมครับเรื่องของ
อืม
การเตรียมงานต่างๆนอกในสนามมีหมด
อืม
อันนี้ก็น่าจะพูดได้ว่าก็จะเป็นทีมที่โอ้นักบอล happy มากเพราะว่าเงินออกตรง
ใช่
ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินใดๆแต่สุดท้ายไอ้นี่แหละคือปัญหาว่า
ครับ
ถ้วยแชมป์เนี่ยไม่ได้สักที
อืมอืม
มันมีแอบรู้สึกว่า เขาจะ ไม่เอาต่อมั้งไหมพี่เบิร์นถ้าสมมุติว่ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าก็ลงทุนหลายร้อยมาโดยตลอดนะที่ผ่านมา
ไม่นะซึ่งก็ไม่เคยได้ยินข่าวว่าเขาจะไม่เอาต่อนะเคยได้ยินข่าวแต่ว่าจะสร้างสนามใหม่อะ
อืม อืม
แต่ก็ยังไม่ได้สร้างสักที
โหนั่นเรื่องใหญ่นะ
นะแต่ว่าอย่างที่มดบอกอะเป็นทีมที่มีครบ
เออ ครับ
จนหลายคนบอกว่าก็มีครบเหมือนทีมอื่นนะแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จสักที
อืม ครับ
มันก็จะไปลงรายละเอียดเยอะ
อืม
<coughs> เรื่องของการหาตัวผู้เล่นต่างชาติ
ครับ
เรื่องของโค้ชนะครับเรื่องของบรรยากาศความได้เปรียบในการเป็นเจ้าบ้านอะไรเงี้ย
อืม อ่า
มันก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยในเรื่องของฟุตบอลไป
ก็มีเงื่อนไขต่างๆ
ใช่
จนมาสู่ยุคของโค้ชแบนทศตวรรณ
ครับ
ที่มาในช่วงที่มาโน่ออกไปก่อนแต่ก็จะมีกุนซือที่มาขัดตาทัพอยู่ช่วงหนึ่งนะครับจนจังหวะของพี่แบนคือออกจากทีมชาติไทยพอดีในยุคของอากิระนิชิโนะเนาะ
อืม ครับ อืม ครับ
มาทำงาน หลายคนก็ตั้งความหวังกับพี่แบนค่อนข้างที่จะเยอะว่าพี่แบนน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับ
อืม
BU โอ้แต่แรกๆก็ไม่ใช่นะพี่เบิ้ลเพราะว่าพี่แบนก็ พูดตรงจากเฮดโค้ชก็โดนลดบทบาท
ครับ
ปรับเปลี่ยนบทบาทไปเป็นประธานเทคนิคเหมือนกัน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นหลายคนเลยมองว่าโอ้โหขนาดโค้ชแบนที่ประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านี้ยังเอา
อืม
True Bangkok ไม่อยู่อะไรเงี้ย
จริงๆแล้วถ้าคนที่เข้าใจโค้ชแบนเนี่ยเขาจะรู้ว่าโค้ชแบนต้องใช้เวลา
อืม อืม
ลองไปถามนักฟุตบอลดูได้เลยว่าโค้ชแบนเนี่ยเป็นคนที่ต้องใช้เวลาในการศึกษาเทคนิคของเขาพอสมควร
ครับ ครับ
มันไม่ใช่ว่า เข้ามาปุ๊บเนี่ยเปิดซองใช้งานได้เลยนะ
อืม
มันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้
ทุกทีมนะที่แกทำนะ
ทุกทีมที่แกทำจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็นักฟุตบอลที่อยู่กับแกเนี่ยมันต้องมีระเบียบวินัย
อืมอืม ครับ
พูดรู้เรื่องมันก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนักฟุตบอลแบงคอกก็เลยต้องเริ่มมีการผลัดใบ
อืม อืม อ่า
ถูกไหม
โหอยู่กันมานานก็เริ่มที่จะต้องเปลี่ยน
มันก็เลยมีการพยายามที่จะฟอร์มทีมใหม่สร้างใหม่ซึ่ง
ถ่ายเลือด อืม
แน่นอนฝีไม้ลายมือโค้ชแบนเนี่ยเป็นที่ยอมรับอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็พอมาได้แรงสนับสนุนที่มันลงตัวเนี่ย
อืม
มันก็จะเริ่มเห็นผลงานเพียงแต่ก็ต้องพูดตรงๆว่าตอนแรกผู้บริหารอาจจะใจร้อนไปนิดนึง
ครับ อืม
ที่มีการไปเปลี่ยนแปลง
อืม
ถ้าสมมุติว่าไม่เปลี่ยนในวันนั้นเนี่ยนะมันก็อาจจะไปอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ได้
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างน้อยยังได้กลับมาทำอีกรอบ
ครับ
นั่นอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ โฉมที่โค้ชแบนต้องการมันเลยกลับมา
ครับ
ถูกไหมครับในซีซั่นนี้แหละ
อืม ครับ
ซึ่งซีซั่นที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
อืม
ตัวเก่าๆไปกันเยอะมากนะยุคที่เคยอยู่นะครับจนกลายเป็นว่าปีนี้ก็เป็นปีที่
อืม
ทรูแบงคอกเองออกสตาร์ทได้ดีอีกแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ไปเล่นในฟุตบอลถ้วย แชมป์ถ้วยเอเชียครั้งแรกก็ไปถึงรอบน็อกเอาท์ได้
อืม อืมอืม
มันก็เหมือนกับเป็นเส้นทางที่ อาจจะมองว่าถึงเวลาแล้วหรือเปล่าแต่ ถ้วยลีก แชมป์ลีกก็หลุดมืออีกแล้วไอ้เบิ้ล
อืม ครับ
ทั้งที่ในช่วงครึ่งทางแรกหรือว่าโอ้ช่วงต้นๆครึ่งละเลข2เนี่ยก็ยังนำบุรีรัมย์อยู่
อืม ครับ
ก็ยังเป็นเหมือนเดิมไหมหรือยังไง
ใช่ก็เหมือนเดิม จะบอกยังไงดีล่ะ ประสบการณ์มันอาจจะไม่เท่าบุรีรัมย์
อืม
ในการลุ้นแชมป์นะ
อืม
ซึ่งหลายๆเกมจะเห็นว่าโค้ชแบนมักจะพูดถึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ mindset ของนักฟุตบอลน่ะ
อืม
ความมุ่งมั่นน่ะ
อืม
ในการกระหายแชมป์น่ะมันดูเหมือนจะมีน้อยไปหรือเปล่า
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ส่วนตัวมองก็คือความห่าง
อืม
ระหว่างตัวหลักกับตัวสำรองอ่ะ
อืม
มันค่อนข้างห่างเยอะ
ครับ
ขาดธีติพันธ์เป็นคนเดียวทีมยวบเลยนะ
ใช่
ด้วยสไตล์การเล่นที่ ธีติพันธ์น่ะเป็นประเภท hard man
อืม
box to box ใช่ไหมแต่พอได้วีระเทพมาเนี่ย
อืม ครับ
มันคนละอย่างกัน
คนละสไตล์
วีระเทพก็จะดึงช้ามันก็จะคนละเรื่องกัน
อ่า ควบคุมจังหวะอะไรว่ากันไป
อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ฟุตบอลลีกก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ว่าคุณจะแก้ไขปัญหาได้ยังไง
อืม มันระยะยาวด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
อีกเรื่องหนึ่งถ้าผมมองการที่ถ้าตีกันว่าแค่ว่าบุรีรัมย์กับทรูแบงคอก สุดท้ายบุรีรัมย์ทำไมถึงเข้าวินเนี่ย
อืม
เหมือนกันที่เราเคยคุยกันใน EP ของบุรีรัมย์นะครับนั่นคือการลงทุนของบุรีรัมย์ค่อนข้างสูงมาก
ครับ เห็นด้วย
แล้วก็ตัวต่างชาติของทรูแบงคอกในปีนี้ก็ต้องยอมรับว่าโอ้คุณภาพไม่ได้ดีเลยนะพี่เปิ้ล
อืม เกินคาดนะสำหรับวิลเลนมอต้านี่ถือว่าเกินคาดมาก
คือเอาเป็นว่า จ่ายระดับวิลเลนมอต้าแล้ววิลเลนมอต้าได้เป็นถึงรองดาวซันโวเนี่ย
ใช่
ถือว่าอันนี้ก็คุ้มค่าแล้วแต่เพียงแค่ว่าถ้าไปคิดถึงเกรดของผู้เล่นน่ะ
ใช่ อ่า
มันไม่เหมือนยุคที่ทรูแบงคอกทุ่ม ค่าตัวค่าเหนื่อย
ครับ
นักเตะต่างชาติระดับท็อปกว่านี้
อืม
อ่ะฟอร์มอีกเรื่องนะ
อืม
ไปเอามาฟอร์มอีกเรื่องแต่ตอนจ่ายอ่ะในยุคก่อนนั้นเนี้ยกับยุคนี้
อืม ครับ อืมอืม
มามูดอย่างเงี้ย
อืม
มาจากทีมอย่างหนองบัวอย่างเงี้ย
อืม
วิลเลนมอต้าที่เล่นในลีกบ้านเรามาตั้งแต่ลีกรองมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
หรือวันเดอร์ลุยส์ที่แน่นอนว่าสภาพร่างกายไม่เหมือนเดิมแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม ก็ยังรอนะวันเดอร์หลุยนี่ขนาดวันเดอร์หลุยยังต้องรอ
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะผมว่าเลยเป็นปัจจัยหนึ่งที่มันทำให้ถ้วยแชมป์ลีกมันหลุดมือเพราะในระยะยาวมันมีปัญหา
ครับ อืม
แต่สุดท้ายเขาก็สำเร็จกับฟุตบอลเอฟเอคัพ แต่โอ้เกือบเหมือนกันนะ
คือต้องบอกว่าถ้าไม่ได้ในเรื่องใหญ่
เกือบเหมือนกันนะ ใช่
ได้โอกาสมันเข้าข้างหมดเพราะว่า
อืม
ก็เจอทีมในลีกต่ำกว่าอะไรเงี้ยแต่ฟุตบอลนัดเดียวอะไรเกิดขึ้นได้วันนั้นมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ครับ สุดท้ายเนี่ยถ้าวันนั้นผมอยู่ในสนามด้วยสิ่งที่ผมเห็นแล้วก็มองตรงกับพี่เบิ้ลเลยคือเรื่องของวิธีการของโค้ชแบน
ครับ
คือโอเคการทำงานของโค้ชแบนเป็นเรื่องของระบบทีมเวิร์กแล้วเนาะ
อืม
ทีมเวิร์กที่ถ้าเรามอง ถ้าสมมติว่าเรามองมันเป็นการทำงานแบบ System อ่ะเป็นระบบอ่ะ
อืม
มันก็จะมีฟันเฟืองเล็กฟันเฟืองน้อยซึ่งวันนั้นอ่ะเขาไม่มีวิลเลนมอต้าผมว่าส่วนหนึ่งสำคัญมากเพราะว่ามันไม่มีตัวจบสกอร์นะ
ครับ อืม อืม
เหมือนเอาง่ายๆว่ามันขาดฟันเฟืองสักชิ้นหนึ่งไปเนี่ย
อืม
ทีมของโค้ชแบนความเสถียรมันจะหาย
ครับ
อันนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นสำคัญว่าปีหน้าถ้าจะขึ้นมาในฐานะของการลุ้นทุกถ้วย
อืม
ชุดเนี้ย ไม่พอ
ไม่พอหรอก
แน่นอนนะฮะแต่อย่างน้อยอ่ะก็ ผู้บริหารได้ชื่นใจกับถ้วย
ครับ
ปีนี้ก็น่าจะเป็นแรงใจที่ดีแล้วก็เดี๋ยวปีหน้ามีถ้วยใหญ่
อืม ครับ
Elite ของแชมเปี้ยนส์ลีก
เพย์ออฟ
เพย์ออฟก่อน
ครับ
นะฮะมองทิศทางไงทรูแบงคอกพี่เปิ้ลปีหน้า
ดูที่ตัวต่างชาตินะครับว่าจะเหลือไว้กี่คนต้องรื้อมาระดับไหนก็จะพูดเหมือนเดิมกันนั่นแหละว่าแบงคอก
ครับ
ก็มีเงินเพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อตัวต่างชาติมามันต้องไม่เป็นรองบุรีรัมย์
ครับ
หรือเป็นรองก็ต้องไม่เยอะ นะครับแล้วก็ตัวไทยก็ต้องเริ่มมองอะไรไว้ละเพราะว่าตัวหลักกับตัวรองมันค่อนข้างห่างกัน
ครับ
พอสมควรพอสมควรนะครับ
นะ โทฟี่แรกนะครับยินดีด้วยกับทุกท่านของ True Bangkok United มาสู่ BG บ้าง BG ของพี่เบิ้ลครับ
พีจีของพี่เบิ้ลอีกแล้ว
BG เนี่ยได้แชมป์ลีกครับก็เท่ากับว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ได้แชมป์ทุกถ้วย
ครับ
ของบ้านเราเป็นที่เรียบร้อย
อืม อืม
ซึ่งจริงก็มีแค่บุรีรัมย์ไหมพี่เบิ้ล ในยุคใหม่
ก็
ถูกไหม
มันก็นับมาจากทีสองนะ หรือนับมาจากไหน
เอากันเป็นว่าเอาเนี่ยเอาแค่แชมป์ลีกบอลถ้วยในประเทศสองถ้วยเนี่ย
อืม ครับ
ก็มีบุรีรัมย์กับ BG นะที่ทำสำเร็จถูกไหม
เมืองทองเคยได้ไหม
เชียงราย มีเชียงราย
เชียงราย
บุรีรัมย์เชียงราย
ครับ
เมืองทองรู้สึกว่าจะไม่เคยได้ FA คัพนะ
เออชิงแพ้ชลบุรี
ใช่ไม่เคยได้ FA คัพ
อืม อืมอืมครับ
แต่กว่าจะไม่ได้ถ้วยนี้ก็
อืม
ลากเลือดเหมือนกันสำหรับ BG
ครับ
กับการเปลี่ยนแปลงกุนซือมากมาย
อืม
สุดท้ายเอางี้ในแง่ของการได้ถ้วยลีกคัพ1ใบ
อืม
กับการลงทุนในปีนี้ <coughs> ลงทุนมหาศาลมาก
ครับ
ถือว่าน่าพอใจไหมครับ
ทีมก็พอใจนะเพราะมันก็ได้ถ้วย
ก็อย่างน้อยไม่มือเปล่า
ใช่เพราะจริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปก่อนเปิดฤดูกาลน่ะเขาไม่ได้คาดหวังในการได้แชมป์ลีกอยู่แล้วเขาหวัง1 ใน 4
ครับ
นะครับเขาน่าจะผิดหวังใน FA ครับมากกว่าซึ่งมันเป็นจุดที่ทำให้โค้ชธงไม่ได้ไปต่อนะครับนั่นน่าจะเป็นส่วนสำคัญแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ยมันดูทิศทางแล้วเนี่ยมันก็เหลือรีโวครับซึ่งเป็นรายการที่เขายังไม่ได้
ครับ โอ้แต่ว่าเส้นทางมันโหดมากเลยนะ
ใช่คือเขาเคยเข้าชิงแล้วไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้ความหวังกับเกมนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้มาก็ถือว่าน่าจะปลอบใจได้ในระดับหนึ่งอะนะแต่ถามว่าไอการลงทุนขนาดนี้คือ
ใช่
BG เขาไม่ได้มองในเรื่องของฟุตบอล เป็นบวกเป็นลบเป็นกำไรขาดทุน
ครับ
เพราะในภาพรวมของตัวองค์กรเขาอะเขาถือว่าเขากำไร คือหลายคนชอบบอกว่าซื้อเจมาไม่รู้ตั้งกี่บาทได้คุ้มไหมอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ไปได้ตรงฟุตบอลเขาเอาเจไปหาสปอนเซอร์ กับกลุ่ม BG อ่ะมันได้เยอะ
ก็กลายเป็นว่าการบริหารจัดการเรื่องของธุรกิจ
อ่า
ฟุตบอลคือธุรกิจ ส่วนหนึ่ง
ในกลุ่มของเขา
จากหลายๆกลุ่มที่ทำงาน
ใช่ แต่ถามว่าถ้าในฟุตบอลมันเป็นยังไงผมว่า
เหมือนผลงานในสนาม
1ถ้วยกับอันดับ4ของลีกเนี่ยนะ
อืม
มันก็อาจจะไม่น่าพอใจซะทีเดียวมันควรดีกว่านั้นในแง่การลงทุนถูกไหมแต่
ครับ ครับ ครับ
BG ก็จะเป็นทีมคล้ายๆแบงคอกเหมือนกันอย่างที่ผมบอกก็คือว่ามีเงินแต่ตัวผู้เล่นต่างชาติไม่เคยปัง
ไม่คลิกสักที
ไม่คลิกปีนี้ดีได้อีกอร์เซกเยฟมาแต่ก็ดันเจ็บ
เจ็บอีก
ปังที่สุดก็น่าจะเป็นเฟรดดี้อัลวาเรสถูกไหม
ก็ได้ไปต่อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าปีหน้าจะเอาแชมป์เนี่ยคุณก็ต้องหานักเตะให้ได้ไม่เป็นรองบุรีรัมย์เช่นกันผมพูดคำเดียว
ก็เนี่ย รออยู่เต็มอัฒจันทร์เลยวันแข่งนัดชิงนั่งกันเป็นแถบเลยทีเดียว ทำไมอ่ะไม่ดีพอ
คุณต้องนึกภาพไปเอามาแต่ละคนเนี่ยกับคุณนึกภาพบุรีรัมย์ไปเอากิโยเม่บิสโซลี่มาฤดูกาลที่แล้วอะไรเงี้ยมันคนละเรื่อง
อ้าวแล้ว
มันคนละเรื่อง
มีตัง ประเด็นมันเป็นอย่างนี้เมื่อกี้ที่คุยทูแบงคอกเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าคุยกับโค้ชแบนอยู่ตลอดนะว่าก็เป็นยุคที่ไม่ได้เฟื่องฟูแล้วของทูแบงคอกในการจ่ายแต่
อ่า อ่า ครับ
BG มันคนละเรื่องก็คือ BG มีเงินจ่าย
ก็มีเงินแต่ก็ไม่รู้เขาเลือกยังไงนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
คราวนี้เป็นเรื่องของการเลือกแล้ว
คือการ BG เนี่ยการนักเตะเข้านักเตะออกมันมีเครื่องหมายคำถามเยอะมากถูกไหมพิธิวัฒน์ไปบุรีรัมย์อย่างเงี้ย1แลก3อย่างเงี้ย
ปีหน้าเนี่ยไม่มีทั้งพิธีวัฒน์นะไม่มีทั้งสารัฐเลยนะ
ก็มีศิวกรเนี่ย
ก็คือเอาง่ายๆก็คือการล้างโครงสร้างเหมือนกันนะถ้าได้ดูจากตรงนี้เนี่ย
ก็นั่นไงก็นั่นก็คือเครื่องหมายคำถามเยอะมากคือเขาได้ศิวกรเข้ามาใช่ไหมเขาได้เด็กดาวรุ่งเข้ามาอิรฟานดาเลาะอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นตัวต่างชาติมาใหม่ตัวต่างชาติมาใหม่เนี่ยเรายังพูดไม่ได้
ครับ ครับ
ว่ามันจะดีหรือไม่ดีไง
ยังไม่เห็นนะเป็นยังไง
ยังไม่เห็นไงมันอาจจะเหมือนเดซิปุญญาก็ได้ หรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คล้ายๆกันกับแบงคอกก็เหมือนกันว่าตัวต่างชาติถ้ามีตังค์อ่ะ
โอเค ครับ
คือไม่รู้อ่ะผมคิดว่าถ้าคุณมีเงินอ่ะคุณต้องซื้อนักบอลไม่เป็นรองบุรีรัมย์คุณถึงจะไปสู้บุรีรัมย์ได้
แต่ต้องไปลุ้นกันตั้งแต่กุนซือไหมเทกุระโมรินี่เป็นยังไง
โอ้ถ้าพูดถึงกับพี่แบนกับแบงคอกกับเทกุเนี่ยนะ
สถานการณ์คนละเรื่องเหมือนกันนะ
คือเทกุเนี่ยผมเชียร์มาตลอดแต่ช่วงหลังๆผมมันเริ่มอยู่เป็นหรือยังไงไม่รู้อะ
เทกุนี่รู้ไหมที่ทำให้พี่วุ่นวายที่ชลบุรีเนี่ยเทกุรู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันก็นั่นคือแต่ว่า เอาว่ามันเป็นการทำงานร่วมกันกับสโมสรแล้วกัน
อืม
ซึ่งเทกุเขาก็คงโอเคไม่งั้นเขาก็คงไปแล้ว
ครับ
ถูกไหม
อ่า
แล้วสโมสรเขาก็คงโอเคกับเทกุมันก็เลยยังอยู่กันต่อได้
อืม แล้วก็สุดท้ายอ่ะมันก็มีถ้วยติดมือแหละ
ถูก
เพราะฉะนั้นปีหน้ายังทำอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ทำแต่ครบหรือเปล่าไม่รู้นะ
โอเค แต่ว่าปีหน้าเป้าก็คือปีของอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะปีหน้าเป้าก็คงจะต้องสูงกว่านี้อยู่แล้วแหละ
มันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นไหม
ใช่ถูกต้อง
ถูกป่ะ
BG คือทีมที่จะต้องลุ้นทุกถ้วยแหละ
อืม
จากการลงทุนแต่คราวนี้โครงสร้างใหม่ กับตัวผู้เล่นใหม่BG ก็อาจจะแง้มได้มากกว่า BU เนาะเพราะว่าเขาก็เริ่มเปิดตัว
ครับ อืม
เริ่มมีข่าวในการปล่อยออกปล่อยเข้าแล้วโอ้มองโฉมใหม่
อืม
BG ก็น่าติดตามนะพี่เบิ้ลเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะผสมลงตัวกันได้อีท่าไหนเหมือนกันนะ
คือมันก็ มองได้หลายมุมอ่ะ
อืม
แต่ถ้าอย่างเราก็มีความรู้สึกว่านักเตะอย่างพิธีวัฒน์ไม่ควรออก
อืม
นะแต่สารัชเนี่ยถ้าไปเจลีกอันนี้มันเข้าใจได้
ใช่ก็เป็นโอกาสที่ดีนะ
ถูกไหมมันก็เข้าใจได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันอยู่ที่จิ๊กซอว์ตัวต่างชาตินะ
อืม ครับ
แล้วตัวที่เข้ามาโอเคมันก็ตัวที่เข้ามามันดีสรานนท์อะไรเงี้ย
อืม
ศิวกรมันก็ในระดับหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม อ่า
แต่ที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่ได้ปังอะไรอ่ะพูดกันตรงๆถูกไหม
ครับ ครับ
มันก็ไม่ได้ปังอะไรจะเอามาปั้นเหรอมันจะลุ้นแชมป์มันจะมาปั้นมันก็ไม่ทันนะ
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
อยู่ที่ตัวต่างชาติ
น่าสนใจนะกลายเป็นว่า BG เองในปีที่เอาล่ะได้ถ้วยติดมือแล้วก็เป็นถ้วยที่ทำให้พวกเขา compete ในแง่ของเมเจอร์
ครับ
ไทยลีก1ไทยลีก2ได้แล้ว
FA ได้แล้ว
ลีกคัพได้แล้ว FA คัพได้แล้วเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ประสบความสำเร็จในปีนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นปีที่ซีซั่นที่ผ่านมาก็ได้เป็นปีที่เรารู้สึกว่าฟุตบอลมัน มีการแชร์ถ้วยกันก็มีรู้สึกมันก็บรรยากาศก็ดีนะ
3ถ้วย 3ทีมก็โอเค
ใช่ไหม
นะครับเพียงแต่ว่ามันวุ่นวายเรื่องโปรแกรมแค่นั้นเอง
ครับ
ไม่งั้นมันจะมีความสนุกมากกว่านี้
ปีหน้ามองถึงการลุ้นถ้วยยังไงพี่เปิ้ลครับในเมื่อเอาล่ะเรารู้อยู่แล้วว่าขาใหญ่อย่างบุรีรัมย์เขาก็ลงทุนหนักแน่นอนแล้วก็การที่เขาพลาด2ถ้วย
ครับ
ในปีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าปีหน้าเขากลับมาแน่อะไรเงี้ย
พี่ว่ามี5ทีมนะ5ทีมคือบิ๊กโฟร์มันชัดเจนอยู่แล้ว
หนึ่งคือบุรีรัมย์
บุรีรัมย์นี่เขาลุ้นแชมป์ทุกปีไม่มีปีไหนที่ไม่ลุ้นแชมป์อยู่แล้ว
ต้องเป็นเต็งหนึ่งอยู่แล้ว
นะครับนอกจากแบงคอกกับ BG ที่เราคุยกันแล้วเนี่ยท่าเรือ
3ทีมแล้ว ท่าเรือ
คุณก็ต้องประมาทไม่ได้
ปีที่ผ่านมาก็ถือว่ามือเปล่า
ใช่โค้ชอ้นเนี่ยก็เป็นโค้ชมีฝีมือแต่ตัวต่างชาติเนี่ยเอาพูดตรงๆไปเอาตัวไทยมาเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ามันไม่คลิกมันก็
ตัว
เหมือนกรณีเดียวกันที่เราพูดกับแบงคอกกับ BG คือคุณก็ไปเอาตัวที่โอเคข้อดีของมันคือเราเห็นแล้ว
ก็คือไม่ต้องปรับตัวเยอะ
ไม่ต้องปรับตัวเยอะ
แต่ศักยภาพก็เห็นกันอยู่
มันก็อาจจะเท่านี้หรือเปล่าถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็
ใช่
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่มันการชื่อทิ้งไม่ได้
อีกหนึ่งทีมอ่ะ
คิดว่าเมืองทอง
ล่ะ
ถ้าเมืองทองยังคงตัวผู้เล่นชุดนี้ได้นะคิดว่าเด็กกำลังขึ้นคือเด็กอ่ะเมืองทองเนี่ยเด็กดีมีเยอะแต่เมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ขึ้น
ใช่ ไม่ค่อยได้ใช้
แต่พอทรงวุฒิได้เล่นไปไง
อ่า
มันก็ดีขึ้นเจริญศักดิ์ยังอยู่ไหม
อ่า ปรเมศเล่นได้
อาจจะเหลือวิลเลียมป๊อปคนเดียวคุณเติมต่างชาติดีๆมาหน่อยซึ่งระดับเมืองทองเนี่ยเขาก็น่าจะหาได้
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยมันก็ผสมลงไปผมว่าเมืองทองก็สอดแทรกได้ถ้าด้วยทรงนี้นะ
ครับ
กับฟอร์มล่าสุดที่เขาได้เล่นในบ้านแล้วถือว่าทำได้ดีอ่ะ
โค้ชไม่เปลี่ยนอะไรไหม
คู่นี้ก็น่าไปลงตัวนะ
ก็ถือว่าผมว่าก็โอเคนะ
ก็
จากทีมหนีตายมาสู่การขึ้นมาจบด้านท็อปด้านบนแล้วก็บอลถ้วยเข้าชิงเนี่ย
ใช่ เขาเรียกว่าอะไรด้วยงบประมาณด้วยอาจจะทำให้ก็ยังเป็นคู่นี้เหมือนยินหยางอะ
ใช่ใช่ <laughs> หยินหยางเนี่ย
ลงตัวพอดี
หยินหยาง ปีหน้าเอาแบบคุยนิดๆมีมาเมื่อไหมมองเห็นอะไรคร่าวๆไหม พี่คิดก่อนผมเนี่ย
นึกไม่ออก
ประจวบ นี่
คุณก็เชียร์แต่สะสมอ่ะ
แน่นอนครับพี่หวานเจี๊ยบ จริงๆอ่ะประจวบเป็นทีมที่มีศักยภาพดีมากนะแต่ว่าก็งงเหมือนกันว่าทุกปีหนีตายทุกปีแต่ผมเลยมองว่า
ครับ อืม
ผมว่าโค้ชสะสมอ่ะเป็นคนที่ มีเป้าหมายในการทำงานที่ชัดเจน
อืม
ปีไหนหนีตาย ก็หนีตายจนสำเร็จปีไหนที่แบบตั้งหลักได้แล้วก็ผมเชื่อว่าศักยภาพทีมด้วยเงินทุนด้วย
อืม อืม
ประจวบไม่เป็นสองรองใครนะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เพราะฉะนั้นคือล็อกเนี้ยผมว่ามีโอกาสที่ประจวบน่าจะคือผมมองภาพถึงชลบุรียุคที่พี่เตี้ยไปทำ
อืม
ยุคที่หนีตายอะกระเสือกกระสนหนีให้รอดและยุคต่อมาคือการไต่ขึ้นมาอยู่ในระดับ
อืม
ด้านบนใช้คำว่าด้านบนแล้วกันคือโอ๊ยตอนนี้ถ้าพูดถึงการลุ้นแชมป์ลีกนะผมว่าลำบาก
อืม อืม
สำหรับทีมที่เป็นม้ามืดนะครับเพราะว่าบอลลีกมันองค์ประกอบมันเยอะการยืนระยะการสู้กับทีมใหญ่มันอาจจะลำบากแต่ว่าถ้าคุณว่าประจวบที่หนีตายอยู่ทุกปีขึ้นมาจบ
อืม อืม
top 5 top 4ได้เงี้ยหล่อแล้วแล้วก็ไปบู๊บอลถ้วยเอาเพราะฉะนั้นม้ามืดสำหรับผมปีหน้าผมมองที่ประจวบ
อืม เห็นด้วยเห็นด้วย อืม
มีเวลาคิดแล้วครับอย่าลอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ประจวบครับ
นี่ก็เอาใจโค้ชสะสมเหมือนเดิม
ก็ถ้าพูดแบบนี้มันเหตุผลมันโอเค
ไม่ใช่เห็นหน้าทุกวันดัง
คือ
PPTV ยูโรแล้วไปเอาใจนะ
ใช่มันก็นึกไม่ออกว่ามันจะมีทีมไหนที่มันจะโผล่ขึ้นมาไง
เพราะโดยเฉพาะโอ้การสร้างทีมมันก็ปีหน้าก็ยังไม่เห็นทรงเนาะของทีม
อ่า คือจริงๆแล้วเนี่ยทีมน้องใหม่มันจะมีม้ามืดทุกปีถูกไหม
ใช่
อย่างปีที่ผ่านมานครปฐมก็ยังเอาตัวรอดได้ดีมาก
โอ้อยู่รอดสบายๆ
แต่กำลังนึกอยู่ว่าปีหน้าเนี่ยอย่างหนองบัวเนี่ยมันก็เป็นหน้าเก่ากลับขึ้นมาซึ่งมันก็จะเป็นทรงประมาณนี้แหละจริงๆอะโคราชของโค้ชโจอะดีแต่มันอยู่ที่การลงทุน
ว่าตัวผู้เล่นจะขนาดไหน
ถูกต้องคือฝีมือโค้ชโจไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว
อีกหนึ่งทีม
ระยอง
ระยองก็
เนี่ยคาร์ลอสเนี่ยกลับมาคาร์ลอสคนที่เคยพาเชียงใหม่ขึ้นชั้นมาเนี่ยแต่ ระยองก็จะเป็นประมาณเนี้ยพอได้ขึ้นมาแล้วเหมือนเงินมันไม่สุด
เงินทุนอะไรสำคัญ
เพราะฉะนั้นถ้าให้จับตามองนะโคราชของโค้ชโจสำหรับทีมน้องใหม่นะ
โอเค
คิดว่าสำหรับโคราชของโค้ชโจได้
เพราะจริงๆโคราชเนี่ยมีพร้อมหมด
อืม
ถ้าเราไม่คุยเรื่องตัวผู้เล่นนะ
ครับ
สนามแฟนบอล
อืม อืม
โค้ชที่มีฝีมืออยู่ที่ขุมกำลังและอันเนี้ย
คือ ปีนั้นอ่ะไปทำให้ยุ่งกันเอง ก็เลยตกชั้นอ่ะ พูดตรงๆไม่งั้นก็อยู่ได้สบายพลังแฟนบอลเยอะ
นี่กะไม่เข้าแล้วโคราชกะไม่ไปแล้วมั้งโคราช
โคราชที่บ้านที่สอง
โอ้ย
ไปตั้งแต่ซีเกม
เดี๋ยวเรื่องนี้ให้แชมป์พุทธิคุณมาเล่านะครับพี่แชมป์เดี๋ยวให้พี่แชมป์มาเล่า เพราะฉะนั้นเทปนี้ EP นี้ก็เลยมาพูดถึงบทสรุปจริงๆเนาะพี่เบิ้ล
ครับครับ
สรุปบทสรุปของฟุตบอลไทยนี่กว่าจะสรุปเนี่ยนะฮะ
อ่า ครับ
กว่าเราจะเตะลีกไอ้2023ถึง2024เนี่ยเอาเป็นว่าปฏิทินเราอะนะจบฟุตบอลทุกอย่างเนี่ย
อ่า อ่า
พรีเมียร์ลีกโปรแกรมเขาออกนะซีซั่นใหม่ ของเราออกยัง
ใช่ ยัง ก็ประธานต้องบอกเดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวจัดการให้ มันยังจบไม่ได้
โอเค
มันยังจบไม่ได้ไม่รู้ถ่ายทอดสดทางไหนจะต้องวางสล็อตไว้กี่โมงเตะกี่วันทีมชาติจะเอายังไง
โอเค เพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นสิงหาเนี่ยเรามาจบประมาณกลางมิถุนา
ครับ
สำหรับลีกปีนี้ฟุตบอลถ้วยทั้งโครง
อ่า
เอาใจช่วยทุกคนแล้วกันนะฮะ
โอ้ยเอาเป็นว่า CAMP BALLTHAI มีเรื่องให้คุยอีกเยอะ
เยอะแยะมากมาย
ครับ
EP นี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเรื่องราวของการพูดคุยแบบนี้นะครับฝากไว้ด้วยกับ
ครับ
The Stadium เจอกับ CAMP BALLTHAI พี่เบิ้ลกับผมได้ในวันพฤหัสบดีตอน 6 โมง
อืม
นี่มาวางเนี่ยวางโทรศัพท์วางแว่นเนี่ยไม่มีอะไรวาง
รอผู้สนับสนุนโทรเข้ามา
ผมกลัวไม่ใช่ผู้สนับสนุนนะดิ
ไม่เป็นไร เอาผู้สนับสนุนเข้ามาก่อน
วางไว้ให้ได้เลยนะผู้สนับสนุนของเราสปอนเซอร์ใจดี
ร่วมสนับสนุน CAMP BALLTHAI ได้นะครับไม่ว่าเจ้าเล็กเจ้าน้อยทีละนิดทีละหน่อยร่วมด้วยช่วยกันเรานั่งคุยก็เพื่อวงการฟุตบอลไทยแหละ
เพราะว่าหลังไมค์นี่บ่นแล้วเริ่มบ่นแล้วครับผมบอกเลยเดี๋ยวจะไม่มีรายการให้ดู
ผมสู้ถ้ามดสู้ผมก็สู้
ไม่น่าพูดอย่างนี้ตอนแรก อ่ะเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับ EP นี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ